สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Freshy บันเทิงศิลป์ค่ะ รายการนี้นะคะก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปตามส่องและตะลุยกองถ่ายเบื้องหลังของ VTR นะคะ ที่ให้น้องๆดาวเดือนนะคะได้มีการถ่าย VTR โปรโมทสถานที่สำคัญสำคัญของในจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะ และถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เราพาไปตะลุยกองถ่ายกันเลย ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่น้องๆมา ถ่าย VTR กันวันนี้นะคะ เราจะพาไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นการถ่ายแนะนำตัวของน้องๆนะคะ น้องโบกมือเลยค่ะ ทักทายกล้องเลย คน ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์นะคะ มาตะลุยกองถ่ายเบื้องหลังของน้องๆดาวเดือนนะคะ จะเป็นยังไงก็ตามมากันเลยค่ะ แล้วก็จะพา ท่านผู้ชมนะคะ ไปดูภาพบรรยากาศเบื้องหลังการถ่าย VTR นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปดูฝั่งน้องๆกันนะคะ ค่ะ และตอนนี้ก็เราก็อยู่กันในกองกันแล้วนะคะ น้องๆกำลังถ่ายกันค่ะ ตอนนี้กำลังจัดเซตอุปกรณ์ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พาท่านผู้ชมมาตะลุยกองถ่าย VTR ดาวเดือนกันที่หนองพะแลนะคะ แล้วก็เราจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศการถ่าย VTR นะคะเราจะปั่นจักรยานไปกันค่ะ
โอเคครับ
ค่ะตอนนี้นะคะก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ภาพบรรยากาศเบื้องหลังถ่าย VTR Freshy ดาวเดือนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ วันนี้ก็การถ่ายก็เจอทั้งแดดทั้งฝนเลยนะคะ น้องๆ และพี่ๆทีมงานก็เต็มที่กันมากๆเลยค่ะ ก็ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดดาวเดือนทุกๆคนด้วยนะคะก่อนจะจากไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ